นี้หมอจะมาคำนวณให้ว่าเห็นพระเอกกับนางเอกเนี่ยชอบกดรหัสประตูเป็นรหัสวันที่ลูกจะเกิด
เออ เออนี่ถ้าเราดูเรื่อง Queen of Tears นี่เราก็จะโปรโมทเขามากเลยนะ
หมอจะมาคำนวณวันปฏิสนธิให้
เอองั้นเข้ามาฟัง
ว่า เวลาวันเกิดอย่างพวกเราเกิดวันที่เท่าไหร่เนี่ย เราอยากรู้ว่าณตอนนั้นนะปะกันเมื่อไหร่
คือ
ปฏิสนธิเมื่อไหร่ธาตุเจ้าเรือนอะไรแล้วเราต้องดูแลเรื่องอาหารการกินยังไงโรคที่ควรระวังมีอะไรบ้างนะ
คือศาสตร์การแพทย์แผนไทยเนี่ยเขาจะ ไม่ได้ดูเพียงแค่วันเกิดว่าคุณเกิดวันนี้เดือนอะไรปีอะไรปีหนูปีจอปีไก่ปีละกาอะไรอย่างเงี้ยเขาจะไม่ได้ดูแค่นั้นหมอแผนไทยเนี่ยเขาจะมีวิธีการดูคือมันต้องย้อนไปดูตั้งแต่วันปฏิสนธิทำไมถึงต้องดูวันปฏิสนธิคือเรื่องพวกนี้มันเกี่ยวกับดวงดาวและจักรวาลนี่พูดให้เข้าใจ concept ง่ายๆก่อนนะเพราะฉะนั้นเขาก็จะดูไปจนถึงวันปฏิสนธิด้วย หมอไม่รู้ว่าศาสตร์แผนอื่นเป็นยังไงแต่ศาสตร์การแพทย์แผนไทยอ่ะเรามีความว้าวตรงนี้ ตัววันปฏิสนธิเนี่ยมันจะเป็นตัวกำหนดบอกเลยว่าคนที่จะมาเกิดเด็กที่จะมาเกิดเนี่ยจะมี character ยังไงมันถึงเกี่ยวกับเรื่องดาราศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องโหราศาสตร์เข้ามา ไม่ได้สายมูแต่อย่างใดเรื่องพวกนี้มันเป็นศาสตร์
เป็นสถิติ
ถูก
เป็นสถิติว่าเด็กคนเนี้ยลักษณะอารมณ์
ใช่
นิสัยใจคอ
อ่า สุข
การเจ็บป่วยสุขภาพ
จะเป็นยังไง
อาหารจะต้องกินยังไงดูแลยังไงเทวดาประจำตัวเป็นใครแม่ซื้อคือใคร
ถูก อืม
แต่ละเดือนจะต้องกินสมุนไพรอะไรเข้าไปบำรุงบ้าง
ข้ออะไรที่เขาจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ
อืม
ถ้าเขาโดนเข้าไปเนี่ยจะหนักกว่าคนอื่นเขา
รวมถึงอาชีพความถนัดอุ๊ยเราสามารถดู DNA ได้ตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะ
เออก็นี่ไงก็
ต้องใช้นวัตกรรม
วิทยา คืออย่าลืมนะว่าโบราณโบราณเนี่ยมันเป็นแม่บทอะเข้าใจป่ะมันเป็นแม่บทของสรรพสิ่งอะไอ้ที่วิทยาศาสตร์สมัยใหม่ที่เรา เห่อเห่อกันที่เราเชื่อเชื่อกันเนี่ยนะมันก็อิงมาจากไอ้อะไรที่โบราณโบราณที่เราไปดูถูกดูแคลนเขานั่นแหละ
ก็คือการเอา Data ของคนโบราณที่จดไว้เข้ามาในคอมพิวเตอร์แล้วประมวลแต่คนสมัยก่อนคือว่าง่ายๆแหละ
อ่ะ อัลกอริทึมเข้าไปเออ
อารมณ์เครื่องคิดเลขมาใหม่แต่สมัยก่อนทดมือ
ลูกคิดไง
นั่นแหละแต่ว่ามันมีการจดสถิติอะไรแบบนี้มานานแล้ว
เออ เออนั่นแหละ
อ่ะเดี๋ยวจะมาคำนวณเกิดวันที่เท่าไหร่ไหนแจ้งมาสิ
อ่ะ คือในเรื่องเนี่ยใช่ไหม คือถ้าใครดูนะหนังเรื่อง Queen of Tears เนี่ยนะคือในเรื่องเนี่ย พระเอกมันพยายามจะไปปลดล็อกมือถือนางเอกก็เดา password ใช่ไหมว่านางเอกใส่ password อะไรจิ้มไปจิ้มมาวันนั้นวันนี้อะไรเงี้ยก็เอาวะมันก็เป็นเลขที่พระเอกใส่มาก็คือลองดูดิ1031 เออ
1031
1031ไอ้คนดูอย่างเราเอ้ยอะไรวะรหัส1031เนี่ยตอนนั้นมันก็ยังไม่เล่าไงว่าทำไมมันต้องเป็นรหัสนี้
อืม เออ
แล้วทีเนี้ยตอนล่าสุดใช่ไหมพระเอกอะก็ไปห้องเขาอะหลังจากที่เขาหย่าแล้วอะก็ password เข้าบ้านอะก็ password 1031เหมือนกัน
1031ก็เท่ากับวันที่31 ตุลานะเกิดนะ
เออ เดือน10 เออก็คือหนังอ่ะ
เกิด
มันก็มาบอกใช่ไหมว่าเหตุผลที่ใช้รหัส1031เนี่ยคือวันเกิดลูกคือนางเอกอ่ะ คือเด็กคนเนี้ย เขาคำนวณไว้แล้วว่าถ้าเขาจะคลอดเนี่ยเขาน่าจะคลอดวันที่31เดือน10
31ตุลา
เออคราวเนี้ยมันเกี่ยวกับแผนไทยยังไงที่เราสังเกตจากหนังนะไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ คือหนังอ่ะมันเริ่มหนังเนี้ยมันฉาย2023แล้วมันหย่ากันมา3ปีแล้ว
อ่า
หย่า3 ปีแล้ว
งั้นบอกวันเดือนปีเกิดมาเดี๋ยวคำนวณให้
เพราะนั้นหมอคาดว่าในเรื่องเด็กคนนี้น่าจะเกิดปี2020 2563
เด็กไม่ได้เกิดหรอกแท้งก่อนแต่ว่าเรา
แท้งก่อนแต่ถ้ามันได้เกิดไง
เอามาคำนวณวันปฏิสนธิไง
เออจะดูใช่ไหมว่าเด็กคนนี้ปฏิสนธิกันเมื่อไหร่
ว่าปฏิสนธิเมื่อไหร่31ตุลา2563ใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวหมอคำนวณให้หมอตู่พูดอย่างอื่นไปก่อนเดี๋ยว
อะไรอ่ะก็เล่าให้ฟังหน่อยสิว่าวิธีคำนวณโบราณนะเขาดูยังไง
เอ อเขานับวันปฏิสนธิใช่ไหมก็วันที่เกิดเนี่ยลบเจ็ดเดือนบวกสาม
อ่า
เพราะฉะนั้น31ลบเจ็ด31ลบเจ็ดตรงกับวันที่เท่าไหร่
อ่า ตกเลขอ่ะ
โอ้ย
เขาคิดเลขกดเครื่องกดเครื่อง
กดเครื่องกดเครื่อง กดเครื่องเอาเครื่องก่อน
มือถืออัน
เอามือถือมา
สามเอ็ดสามเอ็ด
31ลบเจ็ด
นี่ไม่ได้มีการเตรียมตัวใดๆทั้งสิ้นยี่สิบสี่ยี่สิบสี่
เออดนสดดนสด หรือ
อ่ะวันมาแล้วนะ
ปะวันที่ 24ตุลาบวกไป30แล้วก็เป็น11 12เดือนหนึ่งนะ
เดือนหนึ่งแสดงว่าเด็กคนนี้วันปฏิสนธิของเขา
ปีนี้วันที่
วันที่ 24เดือนมกราคม
24 เดือนหนึ่ง เด็กคนนี้
นี่เราถอดรหัส
จะเกิดเดือนตุลาเนาะเท่ากับ ราศีตุล
เฮ้ยเดี๋ยวที่หมอไปเช็คมาคร่าวๆเด็กคนนี้ถอยกลับไปดูนะ
เออ
ถอยกลับไปดูปฏิทินร้อยปี
ร้อยปี งั้นได้เลขอะไร
เขาตลกเลยนี่เริ่มจากหนังซีรีส์นะปฏิทินร้อยปีใช่ป่ะเด็กคนนี้เกิดขึ้น15ค่ำเดือน12ปีชวด
ปฏิทินร้อยปี ขึ้น15ค่ำ
เดือน 12ปีชวด
เดือน 12ปีชวด
เอออันนี้คือวันเกิดเขานะไม่ใช่วันปฏิสนธินะ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเด็กคนนี้ ถ้าเขาได้เกิดจริงอ่ะคือเขาเกิดวันพระวันลอยกระทงเมื่อปี63
<laughs>
เห็นว่าเราดูหนังเราต้องเอามาให้มันเป็นประโยชน์
คือ หมอแผนไทยอ่ะเวลาเขาเปิดปฏิทินร้อยปีหรือเขาคำนวณธาตุเจ้าเรือนให้อ่ะ เขาดูเรื่องสุขภาพหลายๆคนชอบถามว่าหนูจะรวยไหมคะหนูต้องทำไมชีวิต
เออ จะรวยไม่รู้เพราะหมอเองก็ยังไม่รวยถ้าหมอดูตัวเองได้คงดูไปแล้วแหละ
นั่นแหละเราดูเรื่องสุขภาพเออเราต้องแบบดูแลอะไรการกินอะไรเพราะฉะนั้นเดือน12เนี่ยมันก็จะตรงกับเดี๋ยวนะ
น้ำนองเต็มตลิ่งอะ วันเพ็ญเดือน12น้ำนองแต่เนี่ยเด็กคนนี้มันจะเกิดวันลอยกระทงไง
เออ
ถ้ามันได้เกิดนะในเรื่องอะ
เออเออ
พระเอกกับนางเอกเขาคงดีใจเนาะ ว่าแบบว่ามีหมอแผนไทยมานั่งถอดรหัสลูกเขาอะ สำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ยัง ก็อาจจะยังเรากำลังคุยประเด็นเรื่องของ Queen of Tears หนังซีรีส์เกาหลีที่ติดอันดับ top number one ของ Netflix คือเราไม่ได้ประโยชน์อะไรจาก Netflix ใดๆทั้งสิ้นแต่คือเรา
ไม่เกี่ยวเรามาดูเล่นๆเราอยากรู้
ไม่เกี่ยวเลยคือเราเล่าสนุกของเราเฉยๆอาทิตย์ที่แล้วเรื่องสาธุวันนี้จะพูดสองเรื่อง
เราอยากรู้ไง คือหมออ่ะจะมาคำนวณธาตุเจ้าเรือนคือที่เนี่ยจะตรวจดูจากอาการที่เขาเป็นแล้วก็ตรวจสมุฏฐานณตอนนั้นเลยว่าคนไข้เกิดอะไรขึ้น
อืม อืม
แต่มันก็จะมีเหมือนกันเคสที่แบบว่าให้ยาก็แล้วอะไรก็แล้วเราก็ต้องมาดูว่าตกที่ธาตุเจ้าเรือนเขาไหมที่แบบว่ารักษามาตั้งนานทำไมจะหายยากกว่าคนอื่นเพราะฉะนั้นน่ะถ้าหายยากกว่าคนอื่นนะคนนั้นน่ะดันป่วยเป็นโรคที่เป็นจุดอ่อนของสุขภาพ
อืม อืม
มันจะหายยากกว่าคนอื่น
ใช่
เนาะอย่างน้องคนเนี้ยนะถ้าเกิดมาเนี่ยหัวจะร้อนนะเพราะว่า
<laughs> อันนี้ตลกว่ะ
เพราะว่าน้องอะตกเตโชนะ ถึงน้องเนี่ยจะเกิดเดือน12วันเพ็ญเดือน12เลยนะแต่น้องอะมาตกกำเดาอะเพราะฉะนั้นน้องหัวจะร้อนนะคะ ก็อย่างว่าแหละเนาะอยู่ในบ้านคนรวยแล้วเครียดไงในหนังนะถ้าเด็กคนนี้เกิดมาจะเป็นแบบปวดหัวไมเกรน
<laughs> เด็กจะหัวร้อน เลยชอบใช้กำลังเหมือนแม่มเปล่า <laughs> เพราะแม่มชอบแกล้งน้อง
แต่แม่เขาชอบใช้สมองไงในหนังใช่ไหมโอ้ก็เป็น
เออแม่เขาใช้สมองเยอะเลยเป็นเนื้องอกในสมองไง
ซีอีโออะไรนะ
ห้างควีนส์
ห้างสรรพสินค้า
เออแล้วก็เขาเหลือเวลาหมอบอกเหลือเวลาอีก3 เดือน
<laughs> อ๋อ
จะมองเท่งไง
ใช่เพราะว่าลูกกับแม่มันสัมพันธ์กันแม่ก็เลยเป็นเนื้องอกในสมองไง
เออ เฮ้ยที่เล่าเนี้ย
ไม่น่าเชื่อว่ามันจะเกี่ยวข้องกันได้นะ
ไม่ได้แต่งเองนะ มันมี
สถิติ
มันมีความเขาเรียกเกี่ยวเนื่องกันกับศาสตร์การแพทย์แผนไทยเออ
เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเตโช พิกัดกำเดา <laughs> ความร้อน
งั้นเราก็ตั้งชื่อน้องไว้ให้เลย ไตโช
น้องเตโช
ชื่อเกาหลีพอไหม
เตโช
น้องจะหัวร้อนนะคะเพราะนั้น ถ้าเด็กคนนี้เกิดมาจะหัวร้อน
อืม
นะอ่ะอันนั้นพอแบบหอมปากหอมคอแบบขำๆว่าแบบเฮ้ยมันเกี่ยวข้องกันนะมันดูได้
เออเออ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะปัจจุบันกรรมอ่ะสำคัญที่สุด เนาะ
อืม
ถ้าพ่อแม่เขารู้จุดอ่อนลูกเขาแล้วเนี่ยเนาะเขาก็จะได้แบบว่าวางแผนอาหารอะไรอย่างงี้ให้ลูกเขาได้ไง
อื
อืม
ม
นะมีอะไรอยากจะบอกผู้ฟังอีกไหม
นะเพราะฉะนั้นเรารู้แบบนี้เราก็ระวังจุดอ่อนได้ไง ลูกก็จะเดี๋ยวก็ต้องระวังเป็นเหมือนแม่ <laughs> เพราะฉะนั้นก็ต้องแบบทำใจร่มๆ
อืม
นะที่เขาบอกเวลาไม่สบายอะไรต้องเคลียร์เรื่องใจเนี่ยสำคัญเพราะว่า
ใจอ่ะ
กายกับใจมันสัมพันธ์กัน
ใจอ่ะเรื่องใจเรื่องจิตเนี่ยนะพระพุทธเจ้าก็สอนไว้บอกว่ามันเป็นเรื่องของพลังงานพูดไปหลายคลิปแล้วเนาะย้อนกลับไปฟังได้เรื่องลมหายใจเนี่ยหรือว่า วาตะระบบลมเนี่ยมันจะเป็นจุดตัดของชีวิต คุณจะรอดไม่รอดคุณจะตุยไม่ตุยเนี่ยนะ ลมเนี่ยมันเป็นตัวตัดเลยทำไมถึงเป็นเส้นเลือดในสมองตีบแตกตันได้
อืม
อย่างเนี้ยทำไมถึงเป็น หัวใจวายเฉียบพลันได้
อืม
เนี่ยเป็นเกี่ยวกับเรื่องของวาตะที่มันจะเป็นตัวบอกตัวสุดท้ายเลย ก็ถ้าเราไม่มีลมหายใจเราอยู่ได้ไหมเราขาดอย่างอื่นได้นะ ขาดน้ำกี่วันยังอยู่ได้ใช่ไหมแต่ขาดลมหายใจอะไม่ได้นะ
ขาดน้ำอ่ะก็ไม่ควรขาดเยอะแต่อาหารนะขาดได้เยอะกว่าน้ำ
เออ อ่า
ลมหายใจอ่ะกั้น
ไม่ได้หนังจีนไงสมัยโบราณ
หนังจีนนะปะ ฮึบ ฮึบ
ถ้าไม่ให้ข้าทำสิ่งนี้ข้าจะกั้นลมหายใจตายแบบเฮ้ยตอนเราเป็นเด็กแล้วว่ามันได้ด้วยเหรอวะอะไรอย่างเงี้ย
กั้นหายใจตายได้เปล่าอ่ะได้เปล่า ได้เปล่า
ไม่ได้นะลมหายใจคือมันไม่ได้เพราะฉะนั้น
กัดลิ้นตาย
ลองไหม กัดลิ้นตายนะ
<laughs> เจ็บเจ็บเจ็บ
กัดลิ้นตายคือเป็นลมชักใช่ป่ะเป็นชักมันจะมีอาการชักประเภทหนึ่งมันถ้ากัดลิ้นแล้วก็คือแบบจะตายนั่นก็คือเป็นเรื่องของลมเหมือนกันอันนี้แถเลยนะเนี่ยพอเห็นพูดประเด็นนี้